สวัสดีค่ะ แม่ครู Sangiam Jongjit นะคะ ผ้าพันคอมาเป็นแบบที่ สิบเก้านะคะ จากผ้าสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆนะคะ ค่ะ ก็ไม่ยากเหมือนกันแบบนี้แบบง่ายๆนะคะ พับ ให้ชายเลยกันนิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องเท่ากัน เสร็จแล้วก็เอามาพันคอ อย่างนี้นะคะ เอามาสอดตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็หมุนตรงนี้ เอาสอดคืนเข้าไปตรงนี้ ค่ะ ก็จะได้เป็นลักษณะนี้นะคะ แล้วเราก็จัดระเบียบซะหน่อย สองชายก็ทับกันอยู่ตรงนี้ ค่ะไม่ยากใช่ไหมคะ แบบที่สิบเก้าทำง่ายๆนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการพันผ้าพันคอรับหน้าหนาวนี้นะคะ ปลอดโรคปลอดภัยปลอดโควิดเฟสสองค่ะ สวัสดีค่ะ